สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัครพล คงหอม วันนี้จะมา present อีก 20 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ ความภูมิใจในตัวเองก็คือในอายุ 39 40 ก็ขอให้เรียนจบปริญญาเอก อาชีพการทำงานจะเป็นอย่างไร ข้อแรกที่คิดก็คือ อาจจะเป็นครูคศ5สักที่ไหนสักที่ และ หรือไม่ก็เป็นติวเตอร์ครับ บุคลิกภาพการแต่งกายก็ทั่วธรรมดาทั่วไป บ้านในอนาคตคืออยากมีบ้าน 3 ชั้น และมีชั้นใต้ดิน 1 ชั้น ลักษณะภายในบ้านจะมีโซนเป็นของตัวเอง โซนดูหนัง โซนทำกับข้าว โซนครัว โซนห้องนั่งเล่น โซนรับแขก และห้องนอนอีก 2-3 ห้องครับ ความรักจะเป็นไงก็คงมั่นคงเหมือนเดิมกับคนเดิมที่คบมา 10 ปีครับ ตอนนี้ก็เข้าปีที่ 11 แล้วครับ แนวทางการพัฒนาตนเองก็พร้อมรับมือกับสิ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่กระตกกระตาก แล้วก็พร้อมปรับตัวกับสิ่งต่างๆรอบตัวครับผม งานอดิเรกก็คือ น่าจะเหมือนเดิม นั่นคือแต่งนิยายกับอ่านนิยาย แล้วก็ดูหนังฟังเพลงครับผม